สวัสดีค่ะนักเรียนชั้นป .4 ในวิชาประวัติศาสตร์นะคะ ภาคเรียนที่ 2 เราจะมาขึ้นหัวข้ออาณาจักรสุโขทัย มาดูกันเลยค่ะว่าอาณาจักรสุโขทัยเป็นยังไง อาณาจักรสุโขทัยนะคะ เป็นอาณาจักร โบราณที่ตั้งอยู่บนที่ราบลุ่มแม่น้ำยม เมื่อก่อนก่อนที่จะเป็นอาณาจักรสุโขทัยเนี่ยบริเวณนั้นก็เป็นชุมชนหลายๆชุมชนอยู่รวมๆกันนะคะ ตอนหลังก็รวมกันรวบรวมกันได้จนกลายเป็นอาณาจักร โดยเรื่องราวเนี่ยได้เริ่มต้นขึ้นในสมัยของพ่อขุนนาวนำถม คนนี้นะคะ ซึ่งถ้าเกิดไปอ่านในหนังสืออื่นๆ อาจจะมีชื่อไม่ใช่พ่อขุนนาวนำถม อาจจะเป็นพ่อขุนงาวนำถม แบบนี้ค่ะ ชื่อมันจะมีความผิดเพี้ยนไปบ้างเล็กน้อย เพราะมันเป็นชื่อสมัยก่อนนะคะ แต่ว่าของครูเนี่ยครูจะใช้ชื่อว่าพ่อขุนนาวนำถม ซึ่งพ่อขุนนาวนำถมเนี่ยมีลูกค่ะ ชื่อว่า พ่อขุนผาเมือง ในช่วงที่พ่อขุนนาวนำถมปกครองเป็นกษัตริย์ที่สุโขทัยเนี่ย ได้ถูกอาณาจักรขอมโบราณยึดดินแดนไป ทำให้พ่อขุนผาเมืองคนนี้ซึ่งเป็นลูก จะต้องไปกอบกู้ไปยึดเมืองคืนมาจากอาณาจักรขอมโบราณ ทีนี้พ่อขุนผาเมืองเนี่ย มีเพื่อนอยู่คนหนึ่ง ชื่อว่าพ่อขุนบางกลางหาว ในตอนที่ไปยึดเมืองตอนนั้นเนี่ย พ่อขุนผาเมืองซึ่งเป็นลูกของพ่อขุนนาวนำถมเนี่ย เขาเป็นเจ้าเมืองอยู่แล้วนะคะ มีเมืองเป็นของตัวเองอยู่แล้ว ปกครองเมืองลาด ทีนี้เมื่อพ่อขุนผาเมืองแล้วก็เพื่อนสหายของท่านเนี่ย ก็คือพ่อขุนบางกลางหาวเนี่ย ไป ทำศึก ยึดสุโขทัยกลับคืนมาจากอาณาจักรของโบราณได้สำเร็จ ที่จริงแล้วเนี่ยเมืองเนี่ยจะต้องตกเป็นเมืองของพ่อขุนผาเมือง เพราะว่าเป็นลูกของกษัตริย์องค์ก่อนที่ปกครองเมืองนี้อยู่แล้วนะคะ แต่เผอิญว่า พ่อขุนผาเมืองเนี่ย ท่านเนี่ยมีเมืองที่ตัวเองปกครองอยู่แล้วก็คือเมืองราช ก็เลยได้ตัดสินใจ ยกเมืองสุโขทัยนะคะ ให้กับพ่อขุนบางกลางหาวนั่นเอง พ่อขุนผาเมืองยกสุโขทัยให้พ่อขุนบางกลางหาว พ่อขุนบางกลางหาวก็เลยได้ขึ้นเป็นกษัตริย์ของสุโขทัย ทีนี้เนี่ย เมื่อขึ้นเป็นกษัตริย์ก็เลยเปลี่ยนชื่อจากพ่อขุนบางกลางหาวเป็นพ่อขุนศรีอินทราทิตนะคะ ในหนังสือเนี่ยจะเขียนว่าพ่อขุนศรีอินทราทิตเป็นกษัตริย์องค์แรกของราชวงศ์พระร่วงหมายถึงว่า เป็นกษัตริย์องค์แรกของอาณาจักรสุโขทัยโดยพระองค์เนี่ย เป็นอยู่ในราชวงศ์พระร่วงราชวงศ์ก็คือตระกูลพระร่วงแบบนั้นนะคะ แต่จริงๆแล้วนะคะกษัตริย์องค์แรกของอาณาจักรสุโขทัยคือพ่อขุนนาวนำถมเมื่อกี้ ที่กล่าวไปแต่ว่าอย่างเป็นทางการในหนังสือเนี่ยจะเขียนว่าพ่อขุนศรีอินทราทิตเป็นกษัตริย์องค์แรกของอาณาจักรสุโขทัยหรือเรียกว่าประถมกษัตริย์นะคะพ่อขุนศรีอินทราทิตเนี่ยมีลูกสองคน มีลูกสองคน คนแรกชื่อพ่อขุนบานเมืองกับคนที่สองชื่อพ่อขุนรามคำแหงเดี๋ยวครูจะขึ้นชื่อให้ตอนหลังอันนี้เล่าให้ฟังคร่าวๆ พ่อขุนศรีอินทราทิตก็ ปกครองเป็นกษัตริย์องค์แรกนะคะแล้วก็ขยับขยายเมืองไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วก็เคยทำสงครามครั้งหนึ่งกับเมืองฉอดซึ่งเป็นเมื่อกี้ซึ่งเป็นเมืองใกล้เคียงที่อยู่บริเวณใกล้เคียงกับอาณาจักรสุโขทัยนี่แหละแต่ว่าแล้วก็สามารถที่จะปกป้องแล้วก็ขยายอาณาเขตมาได้ ทีนี้มาดูการเมืองการปกครองในสมัยสุโขทัยนะคะว่า มีรูปแบบยังไง ในสมัยสุโขทัยจะมีรูปแบบการปกครองทั้งหมด2แบบ โดยการปกครองนี้ไม่ได้เกิดขึ้นพร้อมกันนะคะ มี2แบบ2ช่วงเวลาเกิดขึ้น แบบแรกเราเรียกว่า การปกครองปิตุราชาชอช้างครูเขียนผิดนะคะ การปกครองแบบปิตุราชา แต่ชื่อที่คุ้นหูเรียกว่าการปกครองแบบพ่อปกครองลูก จะเริ่มต้นตั้งแต่ช่วงพ่อขุนศรีอินทราทิตเนี่ยแหละ จนถึงปี 1911 นะคะ ถัดจากนั้นก็จะเปลี่ยนการปกครองเป็นการปกครองแบบธรรมราชา หรือการปกครองแบบราชาธิปไตย แต่ชื่อในสมัยนั้นนะคะ เรียกการปกครองว่าการปกครองแบบธรรมราชา เกิดขึ้นเริ่มใช้ตั้งแต่ปี 1911 ถึง 1981 พ.ศ. พวกนี้เป็นพ.ศ. โดยประมาณนะคะ สาเหตุที่เปลี่ยนการปกครองจากปิตุราชาเป็นธรรมราชาเนื่องจากว่าดินแดนขยับขยายใหญ่ขึ้น กว้างขวางมากขึ้นการปกครองก็เลยต้องมีการปรับเปลี่ยนให้เหมาะสมมากขึ้น ทีนี้เดี๋ยวเราจะมาดูรูปแบบการปกครองทั้งสองแบบว่ามันแตกต่างกันยังไง แล้วทำไมมันถึงเปลี่ยนนะคะ เกิดขึ้นในสมัยของกษัตริย์พระองค์ใดบ้าง การปกครองแบบปิตุราชานะคะ ชอช้าง หรือการปกครองแบบพ่อปกครองลูก มันจะเป็นตามชื่อเลยพ่อปกครอง ลูก การปกครองแบบปิตุราชาเป็นการปกครองที่ กษัตริย์มีความใกล้ชิดกับประชาชนมาก ด้วยความที่สุโขทัยเริ่มแรกเนี่ยเป็นเมืองเล็กๆเล็กๆแล้วค่อยขยายขยายขยายใหญ่ขึ้น สมัยก่อนมันไม่ได้กว้างขวางขนาดนั้นนะคะ ประชาชนก็เลยมีความใกล้ชิดกันกับตัวของผู้นำ เขาจะเปรียบให้ ผู้ปกครองหรือว่ากษัตริย์เนี่ยเป็นพ่อขุนในสมัยสุโขทัยจะเรียกว่าพ่อขุน เพราะฉะนั้นชื่อกษัตริย์ที่ ในสมัยนั้นที่ปกครองด้วยระบอบปิตุราชาหรือพ่อปกครองลูกเนี่ยคำนำหน้าชื่อจะนำด้วยพ่อขุน เช่น พ่อขุนศรีอินทราทิตย์ พ่อขุนบานเมือง พ่อขุนรามคำแหง อย่างเงี้ยค่ะ จะมีคำว่าพ่อขุนอยู่ นะคะ เขาเปรียบให้กษัตริย์เนี่ยเป็นพ่อ แล้วประชาชนเนี่ยก็เป็นลูก ซึ่งมีความใกล้ชิดกับประชาชนมาก เช่น ถ้าสมมติว่าเรามีเรื่องเดือดร้อน หรือว่ามีคดีความมีข้อพิพาทกับใคร เราก็สามารถที่ไปสั่นกระดิ่ง หน้าพระราชวังนะคะ แล้วก็กษัตริย์ก็จะ ตัดสิน คดีตัดสินความ สมัยนั้นเหมือนที่ครูบอกว่าทำไมถึงปกครองด้วยระบอบปิตุราชา เพราะว่าสุโขทัยมีอาณาเขตไม่กว้าง เพราะฉะนั้นก็เลยปกครองแบบ ใกล้ชิด เปรียบเหมือนกับว่าเป็นครอบครัวเดียวกันประมาณนั้นนะคะ เป็นใช้ระบบครอบครัวนั่นเอง แต่ภายหลัง หลังจากสมัยพ่อขุนรามคำแหงมหาราช อาณาจักรสุโขทัยขยายใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นมาก เมืองเนี่ยจากที่มันไม่ได้กว้างขวางมันเป็นเมืองเล็กๆ มันก็ใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้น ทำให้การปกครองแบบนี้อาจจะคุมคนได้ไม่หมด อาจจะปกครองได้ไม่ทั่วถึง ก็เลยต้องเปลี่ยนการปกครอง เป็นการปกครองแบบธรรมราชา ก็คือการปกครองแบบที่สอง เขาจะเปรียบที่น้องเห็นคำว่าธรรมราชาไหมคะ ธรรมก็คือหลักธรรม หลักธรรมนี้มาจากศาสนาพุทธ ง่ายๆก็คือเป็นระบอบการปกครองที่เอาหลักธรรมของศาสนาพุทธมาเป็นหลักในการใช้ มาเป็นหลักในการปกครองบ้านเมือง โดยน้องเห็นคำว่าราชาไหม โดยกษัตริย์มีอำนาจสูงสุด ธรรมราชา ทีนี้กษัตริย์ที่ปกครองในช่วงระบบการปกครองนี้ก็จะมีชื่อเป็นพระมหาธรรมราชาที่1พระมหาธรรมราชาที่2แบบนี้ค่ะ ก็คือเอาชื่อระบบการปกครองมาตั้งเป็นชื่อตัวเองนั่นเอง เนี่ยความหมายตามชื่อเลย ธรรมราชา ธรรมะคือหลักธรรมของศาสนาพุทธ ราชาคือกษัตริย์ กษัตริย์มีอำนาจสูงสุดในประเทศ ความสำคัญของผู้นำ ความสำคัญของประชาชนเนี่ย มันไม่เหมือนเดิมแล้ว จากเมื่อก่อนที่มีความใกล้ชิด เปรียบเสมือนพ่อกับลูก มันไม่ใช่แล้ว อำนาจของกษัตริย์เนี่ยจะต้องมีมากขึ้น มีเพิ่มขึ้นนะคะ ก็เลยเปลี่ยนการปกครองเป็นธรรมราชา นั่นเอง ทีนี้เดี๋ยวเราจะมาดูว่าช่วงไหนของกษัตริย์พระองค์ไหนที่ปกครองแบบไหนนะคะ ตารางนี้ให้เขียนลงไปในสมุด ในหนังสือเนี่ยมันจะมีชื่อกับปีที่ปกครอง แต่ว่ามันไม่มีระบอบการปกครองว่าปกครองในช่วงระบอบไหน โอเคนะคะ กษัตริย์ ในสมัยสุโขทัย ครูเขียนผิด สุโขทัย ในสมัยสุโขทัยนะ มีทั้งหมด 9 พระองค์ อันนี้นะคะ เดี๋ยวครูขีดให้ น้องไม่ต้องขีดนะ ขีดให้ครูขีดให้ดูเฉยๆ แบ่งเป็น2ช่วง การปกครอง ในเป็นราชวงศ์พระร่วงนะคะ เริ่มต้นคนที่1 กษัตริย์พระองค์แรกคือพ่อขุนศรีอินทราทิต เห็นไหมที่ครูบอกว่าถ้าปกครองด้วยแบบปิตุราชาจะนำหน้าด้วยพ่อขุน ช่วงแรกๆจะนำหน้าด้วยพ่อขุน พ่อขุนศรีอินทราทิตมีลูก2คน พ่อขุนบานเมืองกับพ่อขุนรามคำแหง 2คนนี้ก็คือ วิธีการ เปลี่ยนผ่านอำนาจหลังจากที่สิ้นพระชนม์แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ลูกก็จะได้ปกครองแทน ลูกก็จะได้ขึ้นมาปกครองต่อจากพ่อตัวเองนั่นเอง เป็นแบบนี้มาตลอด นะคะ การปกครองในสมัยแรกตั้งแต่กษัตริย์องค์ที่1ถึง5นะคะ จะปกครองด้วยระบอบปิตุราชาหรือระบอบพ่อปกครองลูก หลังจากนั้นเนี่ยในสมัยพ่อขุนรามคำแหงที่ครูบอก พ่อเป็นคนที่เก่งมาก แล้วก็ขยายอาณาจักรได้กว้างขวางมากขึ้น แล้วก็พอในสมัยและกษัตริย์องค์ที่6นี้นะคะ ก็เปลี่ยน มาเป็นปกครองแบบธรรมราชาเรื่อยมาจนสิ้นสุด อาณาจักรสุโขทัยเลย โดยกษัตริย์เนี่ยนะคะ เขาก็จะมีชื่อของเขาแหละ ชื่อเดิมอะ ที่ครูวงเล็บไว้ให้เนี่ยเป็นชื่อเดิม เป็นชื่อของพระองค์ แล้วก็ จะมีอีกชื่อหนึ่งก็คือชื่อที่ใช้ เนี่ย โดยเอา ระบบการปกครองมาตั้งเป็นชื่อ นี่หวังนะคะปกครองด้วยธรรมราชา ชื่อกษัตริย์พระมหาธรรมราชาที่1แล้วก็พระมหาธรรมราชาที่2ที่3ที่4ไล่ลงมาเรื่อยๆในช่วงการปกครองแบบธรรมราชา หลังจากนั้นเนี่ยอาณาจักรสุโขทัยก็ล่มสลายเริ่มเสื่อมลงยังไม่ล่มสลายเริ่มเสื่อมลงแล้วก็ไปเป็นส่วนหนึ่งของอาณาจักรสุโขทัย เป็นส่วนหนึ่งของอาณาจักรอยุธยาซึ่งอาณาจักรอยุธยาน้องจะได้เรียนตอนน้องอยู่ป.5 นะคะเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวรอบนี้เราจะเรียนแค่อาณาจักรสุโขทัยก่อน ให้ลอกตารางนี้ลงไปในสมุดเลยลอกลงไปเลยตีตารางให้เรียบร้อยด้วยแต่ขอแก้ข้างบนนิดนึงเป็นพระนามกษัตริย์ในอาณาจักรสุโขทัยนะ สุโขทัย ถ้าเป็นไปได้ก็หาปากกาสีแดงขีดตรงนี้สักนิดนึงเพื่อให้รู้ว่ามันเป็นช่วงเปลี่ยนผ่านการปกครองไปแล้วนะคะ สำหรับคาบนี้ไว้แค่นี้จ้า